เช้าวันนี้พี่โอ๋กินขนมจีบกุ้งค่ะ ปั่นละเอียดนะคะ ต้องปั่นบดละเอียด เคี้ยวไม่เป็น ขนมจีบหมูก็ไม่ชอบมันแข็ง เอ้า อย่าปิ้นนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ต้องป้อน กว่าจะป้อนเสร็จแต่ละมื้อเป็นชั่วโมง ป้อนเข้าไปแล้วก็ปิ้นออกมา ปิ้นเราก็ต้องปาดกลับเข้าไป <laughs> สนุกสนานกันอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ อ่ะ ไหนอะเคี้ยวที่ลูก ไหน เคี้ยวเป็นไหม ทำไง ทำไง ก็ได้แต่แงบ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 ยำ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 อย่างนั้นนะคะ ไหนเคี้ยวสิคะ ไหนพี่โอ๋เคี้ยวสิ เคี้ยวแบบไหน อ่ะอ่ะคำใหม่อ่ะ เคี้ยวนะ เคี้ยวนะ ไหนเคี้ยวสิ เคี้ยวไม่ได้ เหรอ เนี่ยนะคะ